สวัสดีทุกท่านนะครับ วันนี้จ่าอ๊อฟศิลาก็มาส่งมอบรถโคตรสวยอีกหนึ่งลำนะ ช่วงนี้มีแต่รถโคตรสวย <laughs> นะครับ เพราะว่าเราคัดสรรจริงๆแน่นะครับ ลูกค้าแฟนเพจเดินทางมาจบเงินสดอีกเช่นเคยนะครับ รีบเดินทางมาแต่ตีสี่ตีห้านะ มาจากสกลนครนะ มารับตัวรถสวยๆไปใช้งานนะครับ คันนี้สวยมาก Toyota Hilux Vigo Champ ตัว Prerunner โฉม ที อาร์ ดี ได้นี่เด้อ ที อาร์ ดี ไป ขอบคุณมากครับผมขอบคุณมากครับคำคำคุ้นคุ้นลำลำรวยรวยเด้อ นี่หอบเงินสดถือเงินสดสดมาจบมาจ่ายกันให้เราอย่างนี้จริง ๆ นะครับ นี่จ่ายเงินเรียบร้อย รับตัวไปเรียบร้อยนะครับ เปิดอาดลานเลยเด้อนี่นั่นพูดนะนะครับ เบิ้งเอาดากแมบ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 ปุ่นนะครับ นี่มุ่งหน้าสู่เมืองสกลนครผู้เด้นี่สกลนครนี่นะครับ อ่าน่ารักจริงนะ ลูกค้าของเราแบบนี้นะครับไปเปิดอาดลาดนะครับ ดากแมบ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 ปุ่นนะ <laughs> อ่านะครับอ่าเรียบร้อยน่ารักนะครับ น่ารักมากเนี่ย คนซื้อจริงนะ ดูนะครับเนี่ยดูนะเนี่ย นี่คือคนซื้อจริงสนใจจริงนะครับ จ่ายเงินสดนะ จ่ายเงินสดจริง ๆ กันแบบนี้นะครับแน่ไม่พูดเยอะนะ คนซื้อจริงไม่พูดกันเยอะเลยนะครับ มาถึงปุ๊บจ่ายเงินสดขับรถกลับบ้านเลย เปิดอาลาดนะครับ ก็ขอฝากไว้ด้วยสำหรับใครที่ต้องการรถยนต์มือสอง ราคาถูกคุณภาพดี ติดต่อมาได้เลยที่เบอร์โทร ศูนย์ เก้า ห้า หก หก เก้า แปด เจ็ด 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 ศูนย์ เก้า ห้า หก หก เก้า แปด เจ็ด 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 จ่าอ๊อฟศิลามีรถราคาถูกคุณภาพดีรอทุกท่านอยู่ครับขอบคุณมากครับ